สวัสดีครับเพื่อนๆ มีแกลลอนเปล่าแบบนี้อย่าทิ้งนะครับ เดี๋ยวหมาน้อยธรรมดาจะพาทำที่ดักปลาดักปลาไหลกันครับ ขั้นแรกเราจะทำการเจาะรูนะครับ เจาะตรงข้ามด้านที่มีฝาครับ ผมใช้หัวแรงในการเจาะรูครับ ส่วนเพื่อนๆก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ เสร็จแล้วใช้ตะไบเก็บรายละเอียดครับ ใครไม่มีก็ข้ามขั้นตอนไปได้เลยครับนำปากกาเคมีมาขีดตามคลิปครับ จากนั้นเราจะทำการตัดบริเวณเกลียวฝาขวดออกนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดให้เรียบเนียนครับ จากนั้นตัดขวดให้ได้ตามคลิปวิดีโอครับ จากนั้นตัดด้านปากขวดครับเป็นริ้วๆครับให้ห่างจากเส้นประมาณสองเซนติเมตรครับ อีกด้านก็เช่นเดียวกันครับ ตัดเป็นริ้วๆครับ แล้วก็ห่างจากเส้นประมาณสองเซนครับ แล้วก็แบะออกตามคลิปวิดีโอครับ จากนั้นตีเส้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ แล้วทำการเจาะรูครับตามคลิปวิดีโอเลยครับ จากนั้นหาไม้ตะเกียบหาเหล็กเส้นหรือไม้แขวนผ้าเก่าๆก็ได้ครับ เราจะนำมาตัดเอาลวดนะครับจากไม้แขวนผ้าครับจำนวนสี่ท่อนครับ ตัดเป็นท่อนๆนะครับ เราจะนำมาเสียบขัดกันนะครับ ตามรูที่เราเจาะไว้นะครับ นี่ครับตามคลิปวิดีโอครับ จากนั้นให้นำขวดพลาสติกนะครับที่เราตัดเป็นริ้วๆนะครับนำมาสอดเข้าใต้เหล็กที่เรานำมาขัดกันไว้นะครับ นี่ครับ เราจะทำงาดักปลานั่นเองครับ อันนี้แบบที่หนึ่งนะครับ ส่วนแบบที่สองครับให้เราเจาะรูครับรอบวงกลมครับนี่ครับตามคลิปเลยครับ จากนั้นให้นำขวดพลาสติกที่เราตัดเป็นรูปทรงกลวยนะครับนำมาเจาะรูให้ตรงกับรูที่เราเจาะไว้ที่แรกครับ จากนั้นให้เพื่อนๆหา cable tie ลวดหรือเชือกก็ได้ครับนำมาร้อยเข้ากับรูแล้วรัดหรือมัดให้แน่นครับ เสร็จเรียบร้อยครับ งาดักปลาแบบที่สองครับ จากนั้นหาขวดพลาสติกที่เล็กกว่าฝาถังครับนำมาเจาะรูเล็กๆครับเยอะๆเลยครับแล้วก็เจาะฝาบนครับเราจะทำที่ใส่เหยื่อนะครับ นำเชือกมาร้อยครับกับฝาที่ใส่เหยื่อครับแล้วก็มัดปมนะครับเพื่อทำการล็อกไว้ครับแล้วก็นำปลายเชือกอีกด้านครับมาร้อยเข้ากับฝาถังครับแล้วก็มัดปมไว้ครับ จากนั้นเจาะรูระบายอากาศครับเวลาปลาเข้าจะได้มีอากาศหายใจนะครับผมใช้หัวแรงนะครับในการเจาะรูครับเพื่อนๆก็แล้วแต่สะดวกเลยครับเสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งานครับถ้าเป็นแกลลอนฝาเล็กๆนะครับให้เพื่อนๆใช้ตะข่ายพลาสติกนะครับนี่ครับทำแบบนี้ครับเพื่อเป็นที่ใส่เหยื่อนะครับ นี่ครับแล้วก็เจาะรูบริเวณตรงนี้ครับด้านตรงข้ามกับฝาครับแต่ว่าโอ้ my god ทำเสร็จแล้วเพิ่งเห็นครับเจาะผิดด้านหนึ่งแกลลอนครับแต่ไม่เป็นไรครับใช้ได้อยู่ครับวันนี้จะไปดักปลาไหลนะครับเหยื่อผมก็ใช้หอยเชอรี่สับครับผสมไข่หนึ่งฟองครับเพื่อเพิ่มความขาวครับผสมเหยื่อคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเราก็ปล่อยไว้ให้มันมีกลิ่นสักหน่อยนะครับประมาณว่าตุตุครับแต่ว่าของผมยังไม่ตุเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมรีบครับนี่ครับวิธีใส่เหยื่อก็ตามคลิปวิดีโอเลยครับนี่ครับยิ่งตุยิ่งดีนะครับวันนี้ผมรีบมากๆนะครับผมก็เลยลืมเจาะรูระบายอากาศด้านบนนะครับเจาะแต่ด้านล่างแต่ไม่เป็นไรครับเราไม่ได้ใส่ข้ามคืนครับถ้าใส่ข้ามคืนควรให้รูระบายอากาศอยู่ด้านบนเหนือน้ำนะครับ ทุ่มสองทุ่มกินข้าวเสร็จก็ได้เวลามาดูผลงานแล้วนะครับ อันนี้แกลลอนแรกนะครับ ไม่มีครับผมไม่ได้สักตัวครับผม เดี๋ยวต่อไปมาดูแกลลอนที่สองครับ ได้อยู่ครับสองตัวครับ อันนี้ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็ก อ่าอีกตัวหนึ่งครับเขย่าไม่ยอมออกมาครับ อีกตัวหนึ่ง สุดท้ายผมก็ปล่อยไปทั้งสองตัวนะครับ ปล่อยไปครับ ชีวิตจะได้ไหลลื่นครับ แล้วก็ขอให้ผู้ชมทุกท่านที่รับชมนะครับ
กลับบ้าน ได้สองตัวตัวน้อย
ชีวิตไหลลื่นครับ เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ